สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันดุจน้ำทิพย์พันทองทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันอยู่กับอาจารย์อธิศพัฒน์วรรณสุทธิ์นะคะสวัสดีค่ะค่ะ อาจารย์อธิศพัฒน์นะคะเป็นปราชญ์จากมูลนิธิชัยพัฒนานะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของไร่ออร์แกนิกนะคะ ไร่อธิศพัฒน์อยู่ที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย เดี๋ยวเราให้อาจารย์อธิศพัฒน์แนะนำตัวกันก่อนค่ะ เชิญค่ะ
อธิศพัฒน์วรรณสุทธิ์นะครับ เป็นปราชญ์ชาวบ้านและก็เป็นอาสาสมัครของมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ ปัจจุบันนี้อยู่ที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ ที่ไร่อธิศพัฒน์นะครับ
ค่ะ
ครับ ในไร่ของเราทั้งหมดก็จะเป็นพืชออร์แกนิกทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ก็มีสัตว์บ้างครับ มีอาจจะมีกบแล้วก็ไก่ด้วยครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมารับทราบแล้วก็รับชมเทคนิคง่ายนะคะในการทำ เอ่อ เรียกง่ายๆก็คือยาโด๊ปพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบ
ครับ
อันนี้ประโยชน์มันคืออะไรคะอาจารย์
อันนี้เราใช้สำหรับให้กบมันพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ ให้มีให้มีอายุครรภ์สั้นลงนะครับก็สามารถที่จะผสมพันธุ์ได้ทุกๆหกทุกๆสองเดือนนะครับ
อืม จ้ะ อืม
ต่อรุ่นต่อรุ่นเนี่ยเราทำให้เขาตั้งครรภ์แล้วก็ผสมพันธุ์แล้วก็ได้ลูกกบทุกๆสองเดือนในในในหนึ่งหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นที่มี
อืม ค่ะ ซึ่งอาจารย์ก็ยินดีเผยแพร่ข้อมูลนี้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ของเรา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลย อุปกรณ์มีอะไรบ้างเชิญอาจารย์เลยค่ะ
อุปกรณ์ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นอาหารจานด่วนนะครับ ในอาหารจานด่วนก็จะประกอบไปด้วยฮอร์โมนไข่
ค่ะ อืม
จุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็นมนมสดนะครับแล้วก็หมักไว้
ค่ะ
สิบสี่ วัน
ค่ะ
นี่ก็เป็นอาหารจานด่วนนะครับ อันต่อไปก็คือน้ำสะอาด น้ำสะอาด
ค่ะ
อันต่อไปก็คืออาหารกบที่เราให้อยู่ทุกวันนะครับ
ค่ะ
นี้กบเมื่อเราเลี้ยงด้วยมันสมบูรณ์แล้วนะครับ มันสมบูรณ์แล้วมันมันยังไม่ไม่ไข่ บางทีก็เป็นนอกฤดู อาจจะกบส่วนใหญ่ก็จะตั้งครรภ์แค่ปีละครั้งเดียว
อืม อ
นะครับ แล้วก็ออืกตอนช่วงประมาณเดือนหก
ม
เดือนหกก็จะออกครับ แต่ว่าถ้าเราใช้วิธีนี้กบมันสามารถจะตั้งครรภ์ได้ปีหนึ่งประมาณหกรอบ
โอ
ครั้บ ได้หกรอบ
ค่ะ
ก็สามารถจะผลิตลูกกบได้ตลอดทั้งปีนะครับ
ค่ะ
ตัวตัวที่ที่เราทำก็คือเราเอาอาหารจานด่วนเนี่ยเติมเติมลงไปในน้ำหนึ่งแก้วประมาณหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชานะครับหนึ่งช้อนชา
ค่ะ ค่ะ
เติมไปกับ
อืม
ครับ แล้วก็เอาอาหารกบที่เราเคยให้เขาอยู่ทุกวันนั่นแหละ
ค่ะ
เอาเติมลงไปนะครับ ดูปริมาณกบว่าเราจะมีกี่ตัวที่เราจะให้แล้วก็ให้ไปตามตามจำนวน
อือฮึ ให้เฉพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
ครับเพราะว่ากบเนี่ยเราแช่อาหารตัวเนี้ยเขากินแค่ตัวละเม็ดเดียว
อืม
มันก็อิ่มแล้วครับ นั้นสมมุติเรามีกบอยู่สิบตัวเราก็ให้สิบเม็ด
จ้ะ
เรามียี่สิบตัวก็ให้ยี่สิบเม็ด
อืม
แล้วก็เอาอาหารกบเนี่ยแช่ในน้ำที่ที่เราจะไปให้กบแช่ในในฮอร์โมนตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็สมมุติว่าเราใส่ไปยี่สิบเม็ด
ค่ะ
ยี่สิบเม็ด แช่ไว้อย่างเงี้ยครับหนึ่งคืน
อืม
แช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ เมื่อครบหนึ่งคืนแล้วเราก็ไปให้กบกินตัวละเม็ด
เอาให้แบบไหนคะ โย โยนให้เขาเลย
โยนโยนให้เขากินเลยครับโยนกบ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะพองขึ้น มันจะบวมขึ้น อาหารจะบวมขึ้น
ค่ะ
กบกินไปหนึ่งเม็ดก็อิ่มแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้อย่างเงี้ยไปเจ็ดวัน
ต่อเนื่องเจ็ดวัน
ตอนนี้ให้ให้ทุกๆเจ็ดวัน ให้ให้ทุกๆวันไปจนครบเจ็ดวัน
อ๋อ ค่ะ
เมื่อครบเจ็ดวันแล้ว เขาก็พร้อมที่จะไข่
อือฮึ
พร้อมที่จะไข่เราสังเกตไงคือกบมันจะท้องป่องนะครับ
จ้ะ
มีไข่เต็มท้องแล้วก็
อืม
ที่ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยที่ข้างๆเขาจะสักๆไปลูบดูแล้วก็จะมีความสากมากนะครับยิ่งสากมากๆแสดงว่ายิ่งพร้อมมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปสังเกตตัวผู้
อืม
ตัวผู้เนี่ยพร้อมจะผสมพันธุ์ก็คือเอานิ้วสอดไปใต้คาง เขาจะกอดแน่นเลย
จ้ะ
อันนี้แสดงว่าพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้ว
อืม
เราถึงจะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของกบเนี่ยไปทำการเพาะ
อืม อืม
ใช้เวลาแค่ คืนเดียวนะครับ เราก็จะได้ไข่กบ แล้วก็ให้มันฟักตัวประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง
ค่ะ
มันก็เริ่มเป็นลูกออสแล้ว ก็เอาลูกออสนั้นไปเลี้ยงต่อ
อืม
ก็จะได้เป็นกบ
อืม
สามารถทำพันธุ์กบได้ปีละ สี่ถึงหกรุ่น
ปีถึงละสี่ถึงหกรุ่นจากปกติที่กบมันจะตั้งท้องแค่ปีละครั้ง
ปีละครั้ง ปีละครั้งเดียวครับ
อ๋อค่ะนี่เป็นถือเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญานะคะที่เกษตรกรนะคะก็สามารถนำไปทดลองทำได้นะคะใครที่เพาะพันธุ์กบขายอยู่นะคะหรือว่าจะเพาะพันธุ์ลูกออสลูกออสขายเนี่ยก็ลองดูสูตรนี้ไปได้เพราะจะสามารถช่วยกระตุ้นให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบเนี่ย ตั้งท้องได้ถึงปีละ
หก
สี่ถึงหก รุ่นเลยทีเดียว
สี่ถึงหกรุ่น
นะคะรับชมคลิปเกษตรดีๆแบบนี้ได้นะคะผ่านทางเว็บไซต์ รักบ้านเกิด ดอท คอม ของเราค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์ธิศพัฒน์มากนะคะแล้วก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเลยสวัสดีค่ะ